สวัสดีครับ สันสน ออนทัวร์ เที่ยว และกิจกรรม
ปางช้างแม่ตะมาน เดี๋ยวลองไปดูหน่อย ปางช้างแม่ตะมาน แยก ถนนเส้นนี้ลืมดูว่าถนนหมายเลขอะไร แยกมาจากหมายเลข107ช่วงมุ่งหน้าไปเชียงดาวออกจากแม่แตงมานะครับแต่ยังไม่ถึงเชียงดาว นะแวะมา ลองเยี่ยมชมดู ว่าปางช้างแม่ตะมานเป็นยังไงแฝด้วยนะอ๋อนี่เทศบาลตำบลแม่แตงแม่ตะมานอีก5 กิโลนะเป็นที่ เขียวขจีดีจังเลยว่าบริเวณเนี่ยเป็นปางช้างโชคชัยรูปช้างสวยอ่ะ ชอบใจอ่ะตรงที่เป็นธารน้ำไหลมาแบบธรรมชาติอ่ะ เห็นไหมฮะ
น้ำไหล
ช้างเยอะเลยแม่
ช้าง
น้องช้าง
ช้างโอ้หลายเชือกเลยไอ้นั่นอาหารช้างจริงๆเลย
โอ้นั่นแม่แล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้ญาตินะ
เอาถึงเวลาที่เขาต้องให้อาหารแล้วนะ
อืม
ตอนเนี้ย ถึงเวลาให้อาหารช้าง
โอ้นั่นน่ะ
นู่นนู่นนู่นคนเลิกอ๋อเขาเริ่ม
อ๋อ
เขาโยนเป็นฟ่อนฟ่อนไว้เขาลงไว้ตรงนั้นก่อนใช่ไหมตรงนี้
น่ารักพ่อเข้าไปข้างในกัน
มีเยอะ
อืม
แม่30เชือกได้ไหม
มีป้อนอาหารช้างนะคะ แล้วนั่งช้าง ล่องแพ
อ๋อล่องแพ
นั่งช้างอันเชือกละ800ดังได้2 คนเจ้า ล่องแพคนละ300
อ๋อ
ถ้าขับรถมาเองถ้ามันมีบริการไปรับเราจะมีรถไปรับให้
อ๋อเขาล่องแพตรงไหน
ด้านหลังอะค่ะ
อ๋อด้านหลังนี้เป็นร่องน้ำ
ร่องน้ำเลยแม่น้ำแม่แตงอะค่ะ
อ๋อลำน้ำแม่แตง
แล้วไปขึ้นที่ร้านกาแฟดูดอยที่ถ้วยใหญ่ๆนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ มีอาหารมีเครื่องดื่ม
อาหารนี่ให้
ให้ช้างค่ะ
อ๋อ
ชุดละ100
เออแม่บริการ
จัดไปเลยค่ะ
จำหน่ายบัตรนั่งช้าง
ใช่ค่ะ
นั่งช้าง800
ค่ะ
ล่องแพไม้ไผ่อ๋อเป็นแพไม้ไผ่ นี่ก็เรียกว่า ปางช้างแม่ตะมานเปิดให้ชมการแสดงช้างฟรีทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดท่านโชคดีสิวันนี้วันหยุด
ค่ะ
มาได้ถูกจังหวะ
ถูกชมค่ะ
เขากินไหนอ่ะ
ได้หมดค่ะ
ได้หมด
เลือกเลย
ตะกร้าไหน
อันไหนก็ได้คุณแม่ แล้วให้เชือกไหนก็ได้
ให้สองไม่รู้
โอ้นี่ คุณแม่ให้อาหารช้างหน่อย โอ้โอ้โอ้เขารู้เลย มีตัวเล็กด้วยนะ
ตัวเล็กกินเปล่า
อันนี้ก็สองแม่ลูก อ๋อเขามีตัวเล็กด้วย โอ้ตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ แล้วตัวเล็กก็จะได้เหรอ นี่ แล้วตัวเล็กเขาจะได้ไหมเนี่ย ได้อยู่นะ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็โดนแย่ง ดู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 เอาตัวเล็กก็อยากได้อ่ะแล้วก็อยากจะให้ตัวเล็กอ่ะเอาเร็วๆลูกเอาจับจับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดได้ไปแล้วตัวเล็ก ตัวเล็ก คุณแม่ ไป ใหญ่ ใหญ่ คุณแม่เขาก็ เนี่ยคุณแม่เขาก็จะแย่งอาหารลูกเขาไปหมด กิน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 อาหารเขา ให้อั้นเลยให้อั้นเลย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
พ่อเอาให้ตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็กเล็กหน่อย ตัวเล็กหมดแล้ว อ้าวไปลูกอ้าวหยิบไปเลย ตัวเล็กไปเลยอ้าวหล่นไปแล้วเอา เสร็จคุณแม่ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง คุณตัวเล็ก คุณตัวเล็ก อ้ามได้ไหม ได้คุณตัวเล็กโอ้เคี้ยวดังด้วยนะคุณตัวใหญ่ คุณตัวใหญ่ เดี๋ยว
ไอตัวเล็กกินเนี่ย
คุณตัวเล็กหมดปากยัง โอ้ยคุณตัวเล็กคายเลย คุณตัวเล็กเคี้ยว มันหวานหรือมันเปรี้ยวอะลูก นู่นคุณแม่ อ่ะเอากล้วยหน่อยสิ แม่ขอกล้วยหน่อย ให้คุณตัวเล็กคุณตัวเล็ก ทางนี้ อ่ะคุณตัวเล็ก
โอ้ตัวเล็กก็เข้าใจใครนะ
คุณ ตัวเล็ก คุณไม่ค่อยจะอุ้ย
ใหญ่
เขาสนใจกล้วยไหม
เข้าใจนะพ่อเก็
ดู
บกล้วยไว้ตรง
ดิเขาสนใจกล้วยไหม
ทีเดียวเลยเหรอ
ดูสิ กล้วยจะกินทั้งเปลือกหรือว่าโอ้เขาก็กินได้นะ นึกว่า เขาจะคาย สนใจกล้วยไหม อ้าวไป
ก็เอากล้วยให้ตัวเล็กหน่อย
แต่เมื่อกี้นี้ไอ้ตัวเล็กเขาไปล้วงที่ปากแม่เขาเลยเห็นไหม เขาร้ายนะตัวเล็กเนี่ย
เออ ตาโตเนี่ย
เมื่อกี้นี้เขาเอางวงเขาไป ล้วงในปากเลยอ่ะ
แม่ ยัง อิ่มยังคะ
ไม่อิ่มแล้วผมท้องใหญ่
เหรอ หมดยัง
เดี๋ยวอ้อยเอาน้อง นี่ เกือบหมดกับตะกร้าแล้ว
อ่ะ
อันนี้เขาไปล้วงในปากแม่เขาเห็นไหมเห็นไหมเขาไปขอเฮ้ยคุณแม่มีอะไรให้ไหม เขาอยากได้
หนูงวงสั้นนะลูกขอแม่
นั่นเขาไปล้วงเนี่ยนั่นเขาไปแย่งอาหารแม่เขา
ขอแม่เหรอลูกนมมะ
หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ
อีกตะกร้านะ
อ่ะเอาไปคุณไปมา โอ้นู่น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  ดูดูเขาสนนะดูเลย เขาเป็นตัวเมียเนี่ยเนาะ เขาเป็น ลูกตัวเมียเนี่ยแล้วเขาอดนมยัง
ยังเลยค่ะ
อ๋อเขาอายุเท่าไหร่
6 เดือนเองค่ะ
อ๋อ6 เดือน6 เดือนนะครับ วันนี้คุณแม่ก็มาทำกิจกรรมให้อาหารช้างนะครับช้างหลายเชือกมากโอ้ลืมถาม ว่าช้างในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดมีประมาณกี่เชือก น่าสนใจ ดู คุณตัวเล็กคุณตัวเล็กคุณตัวเล็ก
เอากล้วยนิ่มๆให้เขากินมั่งอ่ะลูกอ่ะ
คุณตัวเล็ก ไอ้คุณไปแย่งแม่เลยเหรออ๋อคุณไปแย่งในปากเลยเหรอเอานี่ดิ คุณไปแย่งในปาก โอ้ยคุณตัวเล็กนี่ คือกินกล้วยเหรอ อ้าวไป
ให้ลูกสิ
ลูกอะ
มานี่มานี่มานี่หนูมานี่
เนี่ยแม่ดึงไปทางนู้นที่เขามาทางนี้แอบก่อนแอบก่อน
มานี่
อ่ะไปเอาไปเอาใหม่
โอ้น้ำลายมานี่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 
นู่น แม่ต้องล่อไปทางนู้นหน่อยแม่ล่อไปทางนู้นหน่อยจะได้ให้ตัวเล็กได้
ตัวเล็ก
คุณตัวเล็ก คุณตัวเล็กอุ๊บ อ่ะหยิบได้ไหมลูก หยิบได้ไหมไปข้างในข้างใน โอเค โอเคโอเค เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ดู สนุกสนานนะครับกับการให้อาหารช้าง นี่นี่นี่ คุณตัวใหญ่ คุณแม่กับคุณลูก คุณแม่นี่เร็วจังเลย คุณลูกอ่ะ จะให้คุณลูกหน่อยคุณลูกเธอ คุณแม่ อ่ะคุณแม่บ้าง วับอ้าวหล่นอีก
ให้อาหารช้าง มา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 นี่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  อันนี้นี่นี่โอ้ ว้าว เข้าปากเลยปากที่ลูก ว้ายตกใจหมด อุ้ยมา ตกใจหมด6 เดือนอ่ะลูกอ่ะ เงา
โทษนะ ในหมู่บ้านเรานี่มีช้างทั้งหมดกี่เชือกประมาณ ถึง100ไหม
มาละ กว่าค่ะ
เอาเหรอแต่อยู่รวมๆนี้หรืออยู่กระจายที่อื่นด้วย
กว่า กระจาย
กระจาย ถ้าที่อยู่ที่รวมนี้ประมาณเท่าไหร่
ของเราตรงนี้เหรอคะ
ครับ
60 กว่าเชือกอะ
โอ้อยู่นะครับเดี๋ยวพอได้คำตอบแล้วนะฮะว่าในเนี้ยบริเวณเนี้ย มีช้างอยู่ประมาณ60เชือกแต่ข้างๆข้างนอกกระจายไปอีกเป็น100นะครับรวมๆเฟียนเหรอ
เวียนค่ะ
โอ้เอาไว้ให้ดูให้ชม
เกี่ยวนะ
อ๋อเห็นไหมเห็นเฟียนอยู่ข้างหน้านู่นไหมครับ ไกลๆพูนโน่นวัวล่าง แต่ตอนนี้ปางช้างแม่ตะมาน ในว่ามีอยู่ประมาณสัก60เชือกโอ้ก็มีหลาย โรงนะช้างแต่ว่าข้างด้านล่างก็จะมีลำธารช้างป่วยเหรอ หรือว่าเขาจะตกลูกไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็ หมอมารักษาเขาขึ้นกูบก็ขึ้นแถวนี้ใช่ไหม ครับขอบคุณมากครับ หมู่บ้านนี้ก็มีช้างป่วยอยู่บ้างนะครับ นี่กำลังทำการรักษาอยู่ถ้าขึ้นกูบช้างในว่ามาขึ้นที่นี่ตรงนี้ ถ้ามาเทียบช้างมาเทียบแล้วก็ขึ้นหลังช้างตรงนี้ จุดนี้ก็คือจุดขึ้นช้าง มีของเก่าอยู่บนนี้ด้วยนะ กองแต่กองใบนี้แตกซะแล้วแล้วก็กูบช้าง เตรียมไว้เทียบ ก็เข้าใจว่าช้างคงมาเทียบตรงนี้ผู้โดยสารช้าง ก็จะมารอเนี้ย ช้างก็เข้าซองนี้ เนี่ยเข้าซองกลูบช้าง นะฮะไม่มี อยู่ข้างบนนี้ เดี๋ยวไปชม ลำธารน้ำว่าอยู่ใกล้ๆนี้ โอ้ได้ยินเสียงน้ำนะครับ ทางไปลานแสดงโชว์ช้างบริเวณนี้เขามีโชว์ช้างแสดงด้วย
ป๊อถ่ายรูปหน่อย
โอเคบรรยากาศดีสวยงาม นะฮะลำธารน้ำ แม่แตง ลำธารน้ำแม่แตงแต่ว่าช่วงนี้น้ำจะเป็นสี เข้ม สีน้ำตาลนะเนาะเพราะว่าฝนคงจะตกอยู่ ทางนู้นน่ะมีบันไดขึ้นไปอีกนั่นน่าจะเป็นแนวทางที่ ช้างเขาเดินขึ้นลงนะนู่นก็คือโรงแสดง นะมีที่นั่งอยู่ นะฮะคุณแม่ระวังไปกับน้ำนะ ระวังไปกับน้ำนะ ดู คุณแม่จอมซ่า แม่จอมซ่า ดูไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ ฮะ โอ้ดู สงสัย ไง ให้ถ่ายรูปเหรอ ยักหน้าแล้วโอเคนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่นะครับ บรรยากาศสวยงาม ลำน้ำแม่แตงตอนไม่ใช่ฤดูฝนนี่นะก็คงจะใส และมองเห็นอีกมุมหนึ่ง ความสวยจะเป็นอีกแบบหนึ่งโอ้เสียงช้าง นะครับช้างร้อง ท่านที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กิ้งกิ้งช่องสันสน ออนทัวร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับบริเวณนี้ก็เป็น ลานแสดงโชว์ช้าง ก็ได้เห็นบรรยากาศ ลานแสดงโชว์เอ๊ะเขาแสดงโชว์นี่ช้างจะแสดงโชว์อะไรบ้างครับ
หลายอย่างครับ
ครับเช่น
เต้นเป่าเมาส์
อ๋อ
เตะฟุตบอลนวด
ครับ อือฮึอ๋อนวดด้วย
ครับ
ครับ
ช้างวาดรูป
อ๋อมีอ๋อ เขาวาดได้ด้วย
ครับ
ครับ
นู่นตัวอย่างวาดเมื่อวานนี้
โอ้โน่นก็มีศิลปะอยู่นู่นแล้วโอ้ยสวยนี่ ดอกสวยอ่ะ โอ้ยแล้วฝึกนานไหมกว่าเขาจะวาดเป็นได้ขนาดนี้
หลายเดือนอยู่ครับ
โอ้แต่เก่งนะแสดงว่าเขานั่นได้นี่ใช้ได้เลย เอาเดี๋ยวไปชมเนาะตัวอย่าง สวยนะครับสีสันดอกไม้ โอ้ตัวนี้เยี่ยมมากเลยไม่รู้ ฝีมือช้างเชือกไหน แต่สุดยอดเชื่องนะ แค่ เอาตะขอ จับที่หูแล้วก็เดินตามมา ช้างแสดงอ่ะตัวไหนอ่ะ
อ๋อ
เขาจะอยู่ใกล้ๆนี่ไหม
ตรง
อ๋อนี่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
นู่น
โอ้อยู่ข้างในนู่น
นั่นหมายเข้าใกล้มาได้เจ้า มันต้องคอนอยู่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไปยุ่งเขาไม่ได้เลย
เจ้า
ต้องมีควานช้างอยู่ด้วย เข้าไปใกล้ไม่ได้ เขาไม่ไปยุ่ง มันอาจจะควานช้างที่เขาคุ้นเคยด้วยเนี่ย
เข้าใจ
ไปจู้จี้จุกจิกเขาไม่ได้นะ ช้างที่เขาร้องอะนะ
อ่าไม่ใช่ฝั่งนู้น
นั่น เขาเรียกร้องอาหาร
ฝั่งเนี้ย อาหาร
เขาอยากได้หญ้าหรืออาหารของเขา โอ้มุมนี้สวยสวยสวย
สวยนะพ่อนะสวยนะ
สวย ด้านล่างเนี่ยจะเป็นมีบันไดที่บอกว่ามีบันไดขึ้นไปเป็นแนวที่ช้างเขา หมายว่าคนที่นั่งกูบช้างแล้วช้างพาไปเที่ยวเนี่ย ประมาณ 45 นาทีแล้วก็จะล้อมาทางด้าน ขวามือนะฮะแล้วก็คงมาลงด้านก็เป็นลานแสดงโชว์ช้าง ช้างที่อยู่ตรงนี้บริเวณนี้ยังไม่ใช่ช้างแสดงโชว์ นะครับช้างแสดงโชว์ที่ลองถามดูแล้วว่าจะอยู่ด้านไหนเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยเขาห้ามเข้าใกล้ เพราะมันอาจจะอันตรายได้ นะครับนู่น เห็นไหมช้างซิ่ง ช้างซิ่งนะครับ ว้าวว้าวเดินแบบโยบโยบเลยนะโอ้ขโยกขโยกไปเลย นู่นนู่นนู่นช้างซิ่งนักท่องเที่ยวมาขึ้นหลัง แต่เขาคงเตรียมช้างไว้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวนะ เขาเข้ามาแล้วเป็นจุดให้อาหารช้างอ่ะเพราะช้างแม่ลูก เมื่อกี้เนี้ยเขามีเสน่ห์ให้อาหารช้าง ครับ หลายคนเข้ามาก็จะให้อาหาร นะครับมีเชือกมาใหม่อีกตัวหนึ่ง นี่ เชือกนี้เชือกหนึ่ง ตัวนี้ก็ตัวเล็ก อันนี้ก็รุ่นพี่นะตัวนี้ก็กี่ปีแล้วอ่ะ ครับอ๋อ2 ปี2 ปี ก็ไปขี่ช้างใช่ไหมฮะ ขี่ช้างกัน นี่ก็เป็นกิจกรรมขี่ช้างอุ้ยเดี๋ยวก็จะจับอาหาร ใครจะ เอ้าไปดิ แล้วคุณแม่ไม่ให้ทั้งตะกร้าเลยล่ะ ดูซะ อือหือ
มันอยู่ใกล้ๆก็ได้ครับ
ก็ มีกระพุ้งแก้มไหมน่ะไปเก็บไว้ข้างกระพุ้งแก้มบ้างเปล่า ได้สบายเลย ต้องไปจัดระเบียบเขาหรอกเขาจัดการเขาเองได้ ให้ก็ไม่เถอะ ได้คุณแม่ เดี๋ยวเขารอคิวอยู่
น่ารักเชียว
วัวเข้าไปไว้ไหน
เขาไม่มีแล้วครับ
อ๋อไม่มีเหลือแตะเฟียน เหลือแตะเฟียนอ๋อวัวไม่มีแล้ว
กิน เอาหญ้ากินหญ้า คนใหญ่จัง กินหญ้า เด็ดหญ้า ว้ายพ่นน้ำ ว้าย อ้ายพ่นน้ำโอ้เยอะเลย โอ้ไหลเชือกเลยอ่ะ ข้ามจากหนองน้ำขึ้นมาลงตรงนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นมุมนี้แน่ๆ พ่นน้ำพ่นอู้ นี่ก็มาละเชือกนี้ก็มาละ อ๋อตรงนี้ลึกอาบน้ำอ๋ออาบน้ำอ๋อ อ๋ออาบน้ำเหรอลูกอ๋ออาบน้ำช้าง อ๋อนู่นไปนู่นละ อาบน้ำช้าง ไอ้ตัวนั้นชอบพ่นน้ำ พ่นน้ำโอ้ยพ่นน้ำ อ๋อขึ้นทางด้านโน้น อาบน้ำเสร็จละตัวนี้
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ